อะไรนะโรตีสายไหมด้วย
ใช่ไหมใช่เดี๋ยวค่อยห่อ
มีป่ะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
โรตีใส่ไหม
เออครับ
เราจะซื้อเจลลี่นะคะเยลลี่ภาษาอังกฤษเจลลี่และภาษาไทยเยลลี่ใช่ไหม
มันเป็นหลอดอะ เจลลี่ เยลลี่ใช่ใช่เราอยู่อังกฤษแต่เรารู้จักที่นี่ได้ไงเนี่ย
รู้หมดค่ะ ถ้าเกี่ยวกับอาหารรู้หมด
เป็นคนไทย
ไม่ต้องห่วง
search แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
พาผมไปไหนครับพวกคุณเนี่ย
ตลาดเซฟวันโกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัส
เป็น
ทุก
ดีครับ
คนไทยเป็นคนไทยยังไงเนี่ยไม่เคยมา
คน ใช่
เออไม่เคยมานะ
วันนี้เราอยู่ที่ตลาดชื่อ Save One Go นะคะ
เซฟวันโก
ใช่ Save One Go ใช่ไหม
โอเค ใช่
ครั้งแรกนะ ไม่เคยมาค่ะ
เหรอ
ใช่
ครั้งแรก
โอ้รสน้ำส้มไหม
โอ้ยน้ำส้มน่ากินนะ
ก็น้ำเงาะว้าว
น้ำเงาะ น้ำเงาะน่ากินนะ
อันนี้อะไร
เฮ้ย น้ำเงาะอยากกินมานานแล้ว
จัดไป สักบาท
ฮะ40 บาท
40 บาท
เอาไหม เอาไหมพี่บอล
เอาเนี่ยนะครับเขายืนสั่งน้ำเงาะกันอยู่นะครับ ตลาดนี้ผมไม่เคยมาเซฟวันโกคนมองเต็มเลย แต่ว่าร้านอาหารเยอะมาก เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างครับ
หวานอร่อยใช่ไหมคะ
พอดี หวานพอดีเลย
ถ้าไม่ใส่ไม่อร่อยนะอร่อยมาก
นี่เขาเรียกว่าน้ำเงาะนะครับ เปรี้ยว หวานอมเปรี้ยว แต่เราต้องกินเนื้อเงาะด้วยนะครับ
ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเหนียว
ระวังนะ เสื้อขาวด้วย
อร่อยว่ะ
อร่อยนะ
อร่อยครับ ถือว่าสดชื่น ได้เห็นสีน้ำส้มแล้วก็อยากกินน้ำส้มเหมือนกันนะ
ใช่
ที่เราเดินผ่านมันส้มแบบส้มจัดๆนะ
ส้มปลอม
ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน ไม่รู้จะกินอะไร
ของกินเยอะมากค่ะทุกคนใช่มันแบบเลือกไม่ถูกเลย
มันเยอะเกินไป มันต้องเลือกเลยเลือกยากมากเลย
ใช่ โอ้ my god อันนี้อร่อย
อ๋อ
ค่อยค่อยกินค่อยกินค่ะ
เดี๋ยวค่อยกลับมากิน
ยังไม่ได้กินข้าวค่ะ
เออ ต้องไปหาเมนู
หากลับก่อนนะก่อน
หลักก่อน
ใช่
ขนม
เออ เมนูหลักก่อนนะ
ค่ะ ชอบกินเส้นหรือข้าว
ขนมจีบ
อืม
โอ้ Is it fried?
อยากกินอยาก
จีบจิ๋ว
Fried?
อยากลองกินบ้างชุดเล็กชุดเอาต้องเลือก
เอาอะไร
อันไหนดีวะ เอาตัวแนะนำชุดเล็กเลยค่ะ
ต้นตำรับ
ได้เลยค่ะทุกอย่างเลยค่ะ
เนี่ยอ่านว่าจีบจิ๋ว
ใช่เห็นว่าเขาดัง
จิ๋ว What does that mean? จิบจิ๋ว
ร้านดังใช่ไหมพี่
ก็คือขนมจีบ
อ่า
เห็นแต่คนกิน
แต่ว่าจิ๋วอันเล็ก
จิ๋ว อ่าอ่ะอ๋อ
จิ๋วแปลว่าเล็ก you know that?
yeah.
Yeah.
มันเลยเล็กขนาดนั้นไง
Yeah.
จิบจิ๋วเป็นคำที่ไม่ดีใช่ไหม
จีบจิ๋วก็คือ ดี
อ๋อ
จีบมันย่อมาจากขนมจีบ
เนี่ยขนมจีบ
อันนี้จิ๋วก็คือแบบ small the small one แบบคิ้วอ่ะ
อืม อ๋อ
เป็นคิ้วอ่ะ
ค่ะ แบบน่ารักน่ารัก
ใช่ใช่
แกนจ่ายได้ไหมคะพี่ โอเค ตรงนี้ ค่ะค่ะ
ครับ
เราจะซื้อเจลลี่นะคะเยลลี่ภาษาอังกฤษเจลลี่และภาษาไทยเยลลี่ใช่ไหม
มันเป็นหลอดอะ jelly เยลลี่ใช่ใช่
มันชื่ออะไรนะ
ชื่อว่าสถานีเยลลี่ that means
10 บาทห้า
station
ซื้อห้าแถมหนึ่ง
jelly station yeah มันสีสันมากเลยอะอเล็กซ์ชอบใช่ไหม
ยังไม่เคยกินยังไม่เคยกิน
เขาใส่ในบอลลูน
อ๋อ ยังไม่เคยกิน
ยังไม่เคยอยากลองกินไง
โอเค that's good นี่แบบเป็นที่ฉีดยาด้วยนะ เอมิลี่ นั่นน่ะ
อ๋อ
แล้วก็ฉีดเข้าปากอ่ะ มันเรียกว่าอะไร syringe เหรอ
ว้าว
syringe
syringe
อ่านว่าอะไรนะ
syringe syringe
ไอที่ตัวที่มันดูดขึ้นมานะ
ใช่ใช่ syringe syringe
หรือว่าคนไทยเรียกว่าอะไร syringe
อันนี้ขายยังไง
สลิงเหรอ
อ๋อ 50
เหมือนสลิง like sling like you know like
I think so, yeah.
เออแต่ภาษาอังกฤษ syringe
Syringe อ๋อ
อันนี้ด้วยอันนี้หยิบด้วยได้ไหม
เพิ่งรู้ใช่ไหมพี่โบ๊ท
เพิ่งรู้เลย คนไทยเรียก syringe มันเป็นนิ่มๆเหรอ
ไม่หยิบอันนี้ใช่มันเป็นเยลลี่มันเป็นเยล
มันเป็นนิ่มๆเหรอ แล้วกินยังไงอ่ะแกะก่อนอ๋อ
ต้องเจาะไม่ต้องเจาะเจาะใช่ไหมคะพี่เจาะเจาะกิน
And then
อ๋อนึกว่างับเข้าไปเลย
ไม่เคยเห็นนะโอ้ ย come on คนไทยอะไรเนี่ย
ลูกละ10แถม5ซื้อ5แถม 1
I thought it's five.
เนี่ย
อืม
Wow, look at
ไป
สแกนจ่ายนะพี่ตรงไหนอ๋อตรงนี้เอง
you.
เท่าไหร่นะคะ อ๋อ50เฮ้ยจริง เออจะว่าอยู่โอเค100 บาท
นึกว่าถูกเลย
เออ
65 เอ้ยเอาไป
ค่ะ I scan สแกนได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรเรามีตังค์สดอยู่ แบงค์ร้อยของบอสก็ได้ เดี๋ยวค่อยอันอื่น
โอเค
thank you
ว้าวดูน่ากินมากเลย
ใน หมู
น่ากินมาก
อันนี้ 100ใช่ป่ะครับ
อันนี้101
เอาดิ
เอาอันนี้ได้ไหม
เออ เออ มากกว่าพิเศษครับ
เอามากกว่าพิเศษ
<laughs> ครับผม
โอ้น่ากินมาก
มากกว่าพิเศษ
มากกว่าพิเศษป้าติโท
จัดไป เรียกได้ว่า แน่นๆ
โอ้มีแต่คนดัง You guys don't know any of these people โอ้โหคนนี้
อ๋อนะ
โอ้คนอีสานโอ้อูดีมาวิน that's มาวิน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
that's มาวิน
นี่ก็คนดัง
ฮะ
มาซื้อ <laughs> คนดังมาซื้อ
Shut up.
เนี่ยเหรอ
So yeah, what's it called?
อ๋อ นี่ไงข้าว ปลาทูข้าวน้ำปลาทูน้ำพริกกะปิเคยกินเปล่า
I want to order it. Okay. Yeah. I want to order.
จัดไป
สวัสดีค่ะเอา
สวัสดีค่ะ
ข้าวน้ำพริกกับอะไรนะข้าว
ปลาทูน้ำพริกกะปิ
อะไรนะ
ปลาทูน้ำพริกกะปิ
ปลาทู
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิค่ะ
ค่ะ
เอาหนึ่งค่ะ
หนึ่งนะคะ
เท่าไหร่คะ
40 บาทค่ะ
เฮ้ย ไม่แพงด้วย
ว้าวถูกมากค่ะ
40 บาท
ซื้อผักเพิ่มได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เรียกได้ว่ามีผักอะไรได้หมด
อันนี้สองอันนี้ก็สองค่ะ
ผักต้ม
เนี่ยกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบคืออะไร
แค่นี้เหรอคะกระเจี๊ยบ
ผักกระ
okra กินไม่ได้เลยที่มันแบบเหนียวๆกระเจี๊ยบไงคนไทยยังไงไม่รู้กระเจี๊ยบ
ไม่ พี่ไม่รู้จัก พี่ไม่กินผักด้วยมั้ง พี่ก็เลยไม่รู้จัก
เออเสียดายมันไม่อร่อย
จริง ขนมไข่
ขนมไข่เต่า
ไข่เต่า
ของโปรดเลย
อังกฤษมีไหม
พูดเล่นปะแน่ไม่มีสิ
พอ จะหาได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยแบบ
ไม่ได้เลย
ทำที่บ้านก็ยากนะก็ต้องกินที่ไทยนั่นแหละ
โอ้ยากเออ
สแกนจ่ายได้ใช่ไหมคะขอบคุณ
ได้ค่ะ
30 บาทเนาะค่ะ
พี่บอลอันนี้คืออะไรคะ
อันไหนครับ
พี่โบ๊ทไม่รู้หรอก
ปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึกไข่ย่าง ไข่หมึกย่าง
ไข่หมึกย่าง
กินเปล่าผมไม่กินนะ
อยากลอง
ผมกินไม่เป็น
กิน อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
จัดไป
เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
เอาไข่หมึกย่าง
เออ
ไม้ละ10 บาท
ไม้ละ 10เอาสามค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้เคยกินปะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยฮะ
ไข่ปลาหมึกเหรอ
ใช่
ใช่
มีซอสอะไรบ้างคะ
ค่ะ
มีซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมคะอ๋อ
ได้ค่ะใส่ได้ไหมหรือเอาน้อยๆได้ค่ะลูกค้า
ราดเลยค่ะ อันนี้ใส่ปลาร้าไหมคะ
ไม่ค่ะเป็นซีฟู้ดแบบข้นอย่างเดียว
อ๋อ เอาเยอะ เอาใส่เยอะๆก็ได้
โอเคได้ค่ะได้
ชอบกินเผ็ด
ได้ค่ะลูกค้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอบโจทย์เลยร้านนี้ถ้าลูกค้าชอบแซ่บๆ
ค่ะเท่าไหร่ อันนี้อะไรคะ What's the name of it? โรตีสายไหมค่ะ
อันนี้คือ
เอาชุดเล็กค่ะ
สายไหม
มีแบบผสม ทุกอันผสมอยู่แล้วใช่ไหมคะ โอเค
ชุดเล็ก40 บาท
Yeah, I love
เรียกได้ว่าเราเดินกันวนกันหลายรอบแล้วคือมีของกินที่น่ากินมากนะไม่รู้จะซื้ออะไรนะ เต็มไม้เต็มมือหมดแล้ว
ขอทิชชู่ได้ไหมคะ
เดี๋ยวไปนั่งดูว่าเราได้อะไรมากินบ้างนะครับผม เดี๋ยวไปดูว่าเราซื้ออะไรกันมาบ้างนะไปเช็คอีกทีหนึ่งบานอฟฟี่นะครับ20 บาท น่ากินมาก
ใส่โอริโอด้วยนะ ข้างหลังอ่ะ
ใช่มันมีโอริโอด้วย
อ่า
สุดยอด ขอบคุณครับ
This one is really nice. ร้านนี้อร่อย
ไปหาที่นั่งกันก่อน
Korean
นี่นะฮะที่ผมได้มานะฮะก็คือหมูปิ้งนะฮะหมูปิ้งสูตรโบราณซึ่งผมชอบเพราะว่าเขาเรียกอะไรนะมันไม่มีมันเลย มันเป็นแบบเปล่าๆอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันอาจจะเล็กน้อยไปหน่อยแต่ว่ามัน
Cheers
นี่แหละหมูปิ้งตั้งแต่สมัยเด็ก
อืม เนื้อนุ่มด้วยนะ ไม่แข็ง
สุดยอด
อร่อย
เรียกว่าเรามาตลาดนี้ครั้งแรกชื่อว่าเซฟวันนะเซฟวันโก
ลืมชื่อตลอด
ถ้าอยู่ที่ตลาดเซฟวันโกนะครับนั่ง BTS สายสีเขียวมาลงแยกคอปอถึงเลยเดินลงมาเจอได้เลยครั้งแรกไหม
ใช่ ครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกัน
จะมาอีกแน่นอน เพราะว่ากิน
โอ้ของกินเยอะมาก
ไม่หมด <laughs> มีช้อยเยอะมาก
นี่ แล้วผมก็ได้นี่ด้วยฮะผมได้
You don't like it?
No, I'm not hungry.
ข้าว
Really?
กุ้งเผา น่าจะเป็นข้าวกุ้งเผาแหละแล้วก็มีซอสซีฟู้ดมาด้วย
ข้าวกุ้งแกะเขาเรียกว่าข้าวกุ้งแกะ
แต่เป็นกุ้งเผา
มันเป็นกุ้งแม่น้ำ
แม่น้ำด้วย
เขาเรียกว่าข้าวกุ้งแกะ
ครับ
เนี่ยแล้วส่วนคุณแต่เขาแกะกุ้งมาให้แล้ว
แล้วก็มีน้ำจิ้มอันนี้มาให้ด้วย
อ๋อข้าวกุ้งแกะ
ข้าวกุ้งแกะคือเขาแกะมาให้แล้ว
คิดว่าแกะเป็น sheep ไม่ใช่เหรอ
That's แพะ
ไม่ใช่นะมันแกะ
อ๋อ
That's แกะโอ้ยแกะ
แกะเหมือนกันแพะโกใช่ไหม
แกะแกะครับแกะเหมือนกันเลย
เขียนเหมือนกันเขียนเหมือนกันแต่มันคนละแบบ
โอ้
อันนี้ยูมีอะไรนะโรตีสายไหมด้วย
ว้าว ใช่ไหมใช่ เดี๋ยวค่อยห่อ
มีป่ะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
โรตีใส่ไหม <laughs> โอเค ตอนนี้นะคะ เราจะลองกินโรตีสายไหมค่ะ
ครับผมจัดไป
เอมิลี่ชอบมาก แต่หาที่กรุงเทพไม่ค่อยได้นะ ยาก
ต้องมาตลาด
หายากใช่
ต้องหาตลาด
แล้วก็เจออยุธยาแล้วก็เลยเจอ
อ๋อเหรอ
Yep.
เมื่อก่อนตอนที่เอมิลี่อยู่ภูเก็ตมีเยอะมาก
เยอะมากเลยฮะ
ใช่ ชอบกินค่ะกินประจำ
แต่นี้มันก็จะแทงคออยู่นิดนึงนะเวลากินมันจะแบบ
อ๋อ ค่ะ
นะ
You have to have it fresh.
นี่
นั่นคือแป้งใช่ไหม
ใช่ นี่แป้ง
แป้งอ่ะ
แกะถุงไม่
โรตีไง
แกะถุงไม่เป็นอ่ะพี่กรณ์อ๋อ
นี่ไงเราต้องเอาออกอย่างประณีต
<laughs>
ใจร้อนใจร้อน
เออ อ่ะ
เร็วๆโอเค ready
ใส่เยอะๆหน่อย
ไปเยอะๆโอ้มันผอม
เออมันผมจริง
ใช่ไหมมันผอมไหมไม่ได้
ผมแห้ง
หยิบมา
<laughs> ผมแห้งเลย
เอ๊ะทำไมกัดแล้วมันไม่ละลายในปากวะ
ต้องใส่ ต้อง
มัน
ใส่เยอะไหม
ผมไง
ประมาณนี้พอไหมคะ
อุ้ยเต็มขาเลย
ประมาณนี้พอไหม
พอพอพอ
โอ้
Can you try also?
โอเค
หวานจะตายแล้วนั่นอ่ะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยจังเลย you บอกว่าต้องใส่เยอะๆ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วฉันจะใส่เยอะๆโรลแน่นๆไหมหรือว่าแบบบางๆ
นี่แล้วเราก็ โนแน่นๆของผมจะทำแบบนี้นะ
โอเค โรแน่นๆก่อน Cheers
Cheers
อืม
เต็มกางเกงหมดแล้ว
<laughs>
ใส่
อร่อยมาก
หวาน
หวาน แล้วก็รสที่เข้ม
อืม อืมใช่
แป้ง
สุดยอด
แป้งเค็ม
ต้องแบบนี้อะ
อืม
รสชาติอ่ะ
ต้องแบบนั้นแหละ
อืม
จริงๆอเมริกินได้นะหมักผง
แป้งนิ่ม
อืม
แต่ ไม่กล้า
ค่อยๆไป ใช่ไหม
อ้วน
อันนี้เราก็มาถึงอาหารสุดท้ายของเราแล้ว เพราะว่าเรากินเยอะเกินไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ ขนมหวานเยอะมาก
เออ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น my favorite นะ
ใช่ เป็นออฟฟี่
บานอฟฟี่เขาเรียกว่าบานอฟฟี่เองก็จะมีมูสแบบวิปครีม มีข้างล่างจะเป็นเขาเรียกโอริโอบดๆอยู่ข้างล่างแล้วก็มีกล้วย
อ่ะแล้วก็กล้วย แล้วก็คาราเมลซอส
หอม มาเปิดเลย
ว้าว ดูน่ากิน
ลูกกระแดดอันละ 20 บาทโคตรถูก
แดดมาก
ผมเคยกินในห้างอ่ะ อันละต้องเป็นร้อยเลย แล้วแม่งอันเล็กกระติ๋วเดียวเอง
ใช่ที่
ยี่ห้ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ ละ
What's that S&P เขาขาย
OSP ก็ใช่
อันนี้แบบอาหารฝรั่งแท้ๆเลย
อืม ใช่บานอฟฟี่จริงๆ
หวานมากเลย
ชอบเลยอ่ะ ก็
ๆอร่อยไหม
ถ้าแช่เย็นนะใครอยากมากินอะไรแบบนี้ที่มีตัวเลือกตลาดที่แบบตัวเลือกเยอะๆ คือแม่งมีทุกอย่างเลยครับ
อืม เยอะมาก
อาหารคาวอาหารหวานของหวานของว่างของแบบกินมื้อใหญ่มีทุกอย่าง มีร้านเบียร์ด้วย
ใช่ใช่
ครบเลยนะครับ มาได้ที่ตลาดเซฟวันโกนะครับ ผมอยู่ที่ BTS สถานีแยกคปอ นั่งมาสุดสาย ไม่สุดสาย สุดสายมันคือคูคต
ประตูสี่ออกประตูสี่ค่ะ
ลงก่อน ลงก่อนสถานีหนึ่งนะครับ ลงมาปุ๊บเดินมาถึงเลย มาตามกันได้นะครับผมตลาดนี้เขาดัง ผมว่าเพิ่งเคยมาเหมือนกัน
ใช่อเมริกามาครั้งแรก
นะ
ถ้ามันเบ๋
ครับผมก็ ขอบคุณน้องอเล็กมากที่ทำให้พี่ค้นพบตลาดนี้
ทำให้อ้วนใช่ไหมคะ <laughs>
ใช่ครับชอบไม่เป็นไรผมชอบอยู่แล้ว ผมชอบกิน
ทำให้ถูกปาก
ถูกปาก
ถูกปาก
ถูกปากใช่ไหมโอเค
สายกินค่ะสายกิน
ใช่
เออ
มา
เราได้ข่าวเราอยู่อังกฤษแต่เรารู้จักที่นี่ได้ไงเนี่ย
รู้หมดค่ะถ้าเกี่ยวกับอาหารรู้หมดไม่ต้องห่วง
เป็นคนไทย
search แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ถ้าในปีหน้ากลับมาอยู่ไทยน่าจะได้ไปเอ็กซ์โปแบบเยอะกว่านี้นะ
อ้วน เออใช่ใช่ใช่ Thank you very much.
วันนี้ ก็ไว้เจอกันครับผม วันนี้มาเดินเล่นเฉยๆบ๊ายบาย
เจอกันค่ะบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ